เทคนิคลดค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมขายฝากที่ดินปี 2567 ที่แพรินช่วยลูกค้าประหยัดไปหลักแสน ใช้เทคนิคอะไรเอามาฝากทุกคนค่ะ เคสนี้นะคะจริงๆต้องเสียภาษี1.2 ล้านค่ะ แต่ว่ามาหน้างานวันนี้นะคะ แพรินประหยัดค่าโอนไปประหยัดไป 200,000 เลยเหลือชำระเพียงแค่ 1 ล้านบาท เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะว่าทำยังไงแพรินประหยัดไปได้ถึง 200,000 แบบถูกกฎหมายด้วยนะ ไม่เอาแบบจ่ายใต้โต๊ะ เคสนี้นะคะจริงๆมันเป็นที่ดินผืนเดียวกันทั้งหมดค่ะ แต่แพรินนะคะก็ไปจับซอยให้เป็น 3 ส่วนค่ะทำให้ช่วยลดค่าโอนได้ค่ะ เพราะว่าภาษีเงินได้นะคะ จะคำนวณเป็นตามขั้นบันไดค่ะ แล้วก็มัดรวมเนาะถ้าเราไม่สามารถแบ่งซอยแปลงได้นะคะ เราก็จะโดนฐานภาษีที่สูงค่ะ แต่แปลงนี้นะคะทำออกมาซอยตัวที่ดินเปล่าออกมานะคะ แยกออกมา เรียกได้ว่าจริงๆแล้วต้องจ่าย 400,000 กว่านะคะ ก็เหลือออกมาไม่ถึง 300,000 ค่ะ
ขอ3คำนิดนึงค่ะสำหรับการบริการของ Land for Loan ในวันนี้ค่ะ
เยี่ยมรวดเร็วแล้วกันครับ
เยี่ยมรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ทางคุณฮอตนะคะ ที่มาใช้บริการขายฝากกับ Land for Loan ในวงเงินนะคะ เกือบ 10 ล้านเลยทีเดียว ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับเทคนิควันนี้ที่แพรินเอามาใช้กับลูกค้าของแพรินที่มาทำขายฝากกับแพรินค่ะ เพราะว่าเราก็อยากช่วยให้เขาประหยัดภาษีในวันที่ทำขายฝากนั่นเองสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ต้องการทำขายฝาก ต้องการผู้ช่วยมืออาชีพนะคะ ติดต่อเข้ามายังบริษัท Land for Loan ได้เลยค่ะ ทางเรานะคะ พร้อมจัดหาเงินทุนเข้ามาช่วยให้ลูกค้านำบ้านมาแลกเงินได้เลย ด้วยเงินทุนนะคะ ไม่จำกัดค่ะ เพราะว่าเราคำนวณทุกอย่างขึ้นกับมูลค่าหลักทรัพย์ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 0.75% ต่อเดือนเท่านั้นค่ะ พร้อมไม่มีนโยบายยึดทรัพย์นั่นเอง
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ